สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตถอดแมสสักครู่นะครับ จะได้ยินกันชัดๆนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 นะครับ หรือว่า Thailand International Motor Expo 2020 นั่นเองนะครับ ครั้งนี้นะครับนิตยสาร Motocross นะฮะก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูสิ่งที่น่าสนใจนะครับบูธไหนมีไฮไลท์อะไรบ้างในส่วนของ Motorcycle Zone นั่นเองนะฮะและงานนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้าง ผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆ ไปดูกันครับ ครับและเรามาเริ่มกันที่บูธแรกเลยนะครับ กับบูธของ BMW MOTORRAD นั่นเองครับจาก Millennium Auto นะครับในบูธนี้นะฮะ BMW เนี่ยมากันครบทุก line up เลยนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับบูธนี้เนี่ยก็คือในส่วนของโมเดล Power Cruiser ครับรุ่นล่าสุดอย่าง BMW R18 นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่ามีความจุเครื่องยนต์นะครับมากถึง 1,800 ซีซีเลยนะครับและอีกตัวนึงนะครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือในส่วนของโมเดล BMW M1000 RR นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งนะครับแล้วก็มีสีมีลวดลายเนี่ยแบบเดียวกับตัวแข่งนะครับในรายการ World Superbike ที่กำลังจะแข่งขันกันนะครับในปี 2021 ที่จะถึงนี้นะฮะใครที่อยากมาดูรถไฮไลท์ 2 คันนี้นะครับว่าตัวจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ลองมาชมได้ที่ BMW MOTORRAD เลยครับและถัดมานะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับบูธของ Royal Enfield นั่นเองนะครับซึ่งไฮไลท์ของเขาในบูธนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของรถโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งเปิดมาในคลาส 350 cc นะครับชื่อรุ่นว่า Royal Enfield Meteor 350 นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เอามาโชว์ถึง 3 รุ่นย่อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ Fireball นะครับ Stella แล้วก็ Supernova นั่นเองครับ และเราก็มาอยู่กันที่บูธของจักรยานยนต์ Suzuki นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับมากันหลาย line up มากๆเลยนะครับครั้งนี้ครับ Suzuki เนี่ยมีไฮไลท์สำคัญนะครับ3อย่างนั่นเอง อย่างแรกนะครับก็คือการเปิดตัวของโมเดลใหม่นะครับ Suzuki V-Strom 1050 นั่นเองนะครับรุ่น XT นะครับโฉมใหม่อะไรใหม่บ้างอยากรู้มาดูกันครับและไฮไลท์อีกมุมนึงนะครับของ Suzuki เนี่ยก็จะพลาดไม่ได้เลยนะครับกับมุมฉลองแชมป์ให้โจอันเมียนะครับที่ได้แชมป์ในรายการ MotoGP นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็สัมผัสรถตัวเป็นๆของเจ้า GSX R 1000R นะครับในลวดลายฉลองครบรอบ100 ปีนะฮะแล้วก็ส่วน standee นะครับก็ฉลองแชมป์ให้กับหนุ่มโจอันเมียด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้นะฮะ Suzuki เนี่ยก็ยังมีกาแฟนะครับที่เป็นการ collab กับแบรนด์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Suzuki X Kurasu นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่ารสชาติกาแฟของเขานะครับหอมหวานมากๆ ใครอยากมาชิมมาลองนะครับหรือสัมผัสรถตัวเป็นเนี่ยก็เชิญได้ที่บูธของจักรยานยนต์ซูซูกิเลยครับครับและนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งบูธเลยนะครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยจับตาดูเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของรถจักรยานยนต์ Honda นั่นเองนะครับที่ Honda เนี่ยขนเซอร์ไพรส์มาหลากหลาย line up นะครับหลายโมเดลมาก ๆ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์จริง ๆ ของเราในวันนี้ครับก็แนะนำเลยครับจักรยานยนต์ซูเปอร์ไบค์นะครับตัวท็อป Honda CBR 1000 RR R Fireblade ตัวใหม่นั่นเองนะฮะตามมาด้วยครับ Honda CBR 600 RR ครับแน่นอนครับสองตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลซูเปอร์สปอร์ตนะครับสามารถมาสัมผัสตัวเป็นๆได้เลยนะฮะตามด้วยไฮไลท์นะครับอย่างรถ automatic กับ Forza 350 นะครับที่จะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะครับเฉพาะงาน Motor Expo เท่านั้นนะครับตัวนี้นะฮะมีระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับหรือว่า Honda HSVCS นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเปิดให้จับจองภายในงาน Motor Expo เท่านั้นนะครับแล้วก็จำกัดแค่ 140 คันเองครับและไฮไลท์อีกด้านหนึ่งของบูธนะครับจะเป็นในส่วนของ Honda Club House นะครับที่ตัวนี้เนี่ยฮะมีเวอร์ชันพิเศษ Honda Monkey Gundam Limited Edition นั่นเองครับมาถึงบูธของจักรยานยนต์ GPX นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะ GPX เนี่ยบอกเลยครับว่ามีไฮไลท์สำคัญนะครับถึง 3 ส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลใหม่นะครับ automatic รุ่นแรกจาก GPX เลยนะครับกับ GPX Drone 150 นะครับมาให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันตัวเป็นๆครั้งแรกที่นี่เลยครับตามด้วยนะครับ GPX GR 200R นะครับเวอร์ชันพิเศษเลยนะครับที่จะได้ชุดแต่งคาร์บอนนะครับแล้วก็ยางจาก Pirelli Rosso เลยนะครับตามด้วยโมเดลสุดท้ายนะครับที่บอกว่าเป็นโมเดลใหม่เลยนะครับกับความคลาสสิกจาก GPX ครับ GPX Legend 150 นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามาแรงแล้วก็ฮอตสุดๆ ไปเลยครับ และอีกหนึ่งบูธนะครับที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆในขณะนี้เลยนะครับกับบูธของรถจักรยานยนต์ Triumph Motorcycle นั่นเองนะครับตรงกลางบูธเลยครับก็จะเป็นในส่วนของโมเดลใหม่นะครับกับไฮไลท์ Triumph Trident 660 นะครับ Middleweight Class 660 cc นะครับซึ่งตอนนี้นะบอกว่าร้อนแรงมากๆเลยนะฮะด้วยออปชันและความสวยงามที่ให้มานะครับใครที่อยากชมตัวเป็นๆเนี่ยก็มาชมกันได้ที่บูธของ Triumph Motorcycle เลยครับ และนี่คือบูธของรถจักรยานยนต์นะครับ Harley Davidson นั่นเองนะครับก็โดดเด่นมาก ๆ เลยครับ กับไฮไลท์ทั้ง 3 คันด้านหลังผมนะฮะ ในโมเดล Harley Davidson Road Glide Special นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าร้อนแรงมาก ๆ เพราะว่าตอนนี้นะฮะมีเจ้าของหมดแล้วนะครับสำหรับใน model year 2020 นะฮะใครที่อยากมาชมตัวเป็นๆนะครับความสวยงามของเจ้า Road Glide Special ก็มาดูได้เลยครับ ที่บูธของรถจักรยานยนต์ Harley Davidson ครับและใครที่อยากจะจับจองโมเดลนี้ฮะบอกเลยครับว่ารอจับจองกันได้ในส่วนของปี 2021 เลยครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับบูธของรถจักรยานยนต์นะฮะและสกูตเตอร์จาก Vespiario นะครับที่เขามีไฮไลท์เด็ดๆนะครับเป็นการฉลองครบรอบ 10 ปีของสกูตเตอร์ Vespa นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มีเวอร์ชันพิเศษมาให้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังผมนะครับที่เห็นอยู่ก็คือ Primavera 150 นะครับ Safari นะครับหรือจะเป็น S125 Monochrome นะครับแล้วก็ตามด้วย LX10 อันนี้นะครับที่มากับ 3 สีสุดคลาสสิกนะครับเป็นสีเดียวกับที่เปิดตัวไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนั่นเองนะฮะใครนะครับที่ชื่นชอบความเฉพาะตัวของ Vespa ครับก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้นะฮะนอกจากนี้นะครับทาง Vespiario เนี่ยก็ยังเอารถอีก 2 แบรนด์นะครับมาโชว์กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ Moto Guzzi แล้วก็ Aprilia นั่นเองครับยังไงก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้ที่บูธเลยครับและนี่ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่มีความร้อนแรงไม่แพ้บูธอื่นๆเลยนะครับกับรถจักรยานยนต์จากคาวาซากินั่นเองนะฮะเซอร์ไพรส์มากๆนะครับกับไฮไลท์ที่เขาหยิบมาจัดแสดงแล้วก็ให้เพื่อนๆได้จับจองกันภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับกับ Kawasaki ZX-10 RR นั่นเองครับที่ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดกันไปสดๆร้อนๆที่ต่างประเทศเลยครับมาอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันแล้วนะฮะที่สำคัญนะครับก็ยังมีไฮไลท์ในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเจ้า W800 นะครับ Meguro เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับสำหรับงาน Motor Expo อีกหนึ่งโมเดลนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็คือ line up ธุรกิจใหม่จาก Kawasaki นั่นเองนะฮะในส่วนของ Kawasaki Road Bike และก็ Mountain Bike มาให้เพื่อนๆได้สัมผัสนะครับอยากลองอยากชมทั้งจักรยานและจักรยานยนต์จาก Kawasaki เนี่ยห้ามพลาดจริงๆครับและที่ด้านหลังผมนะครับเป็นอีกหนึ่งค่ายนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบน่าดูเลยครับบูธของรถจักรยานยนต์จาก Yamaha นะฮะในงาน Motor Expo ครั้งนี้เนี่ยขนไฮไลท์นะครับมาถึง 3 รุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha นะครับ YZF R3 สีใหม่ Racing Blue นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นสีเดียวกับที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกนะครับทุกรายการเลยนะฮะตามมาด้วย Yamaha New MT-03 ครับที่ได้รับการปรับโฉมใหม่นะครับก็ใส่ออปชันใหม่ๆมาให้ด้วยอยากรู้ว่าเป็นอะไรตามมาดูได้เช่นเดียวกันครับและที่สำคัญนะครับเวอร์ชันพิเศษสุดๆเลยนะครับก็คือในส่วนของ Yamaha SR 400 นะครับ Born to be Legend นะฮะตัวนี้นะฮะก็เป็นสีใหม่ประจำปีนะฮะใครที่อยากจะจับจอง Yamaha SR 400 ข้างหลังผมนี้เนี่ยก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่บูธของรถจักรยานยนต์ Yamaha เลยครับและที่กำลังร้อนแรงนะฮะในตอนนี้แล้วก็เป็นกระแสกันมากๆเลยนะครับเป็นบูธนี้เลยครับกับบูธของ Room Thailand นะฮะที่มีการจัดแสดงรถจักรยานยนต์นะครับ3ยี่ห้อ 3 แบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับมาใหม่นะครับของรถจักรยานยนต์ KTM นั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรถจักรยานยนต์จากค่าย Husqvarna นะครับแล้วก็ Bajaj นะครับมาให้สัมผัสกันตัวเป็นๆด้วยนะครับด้านหลังผมนี่ครับพิเศษสุดๆเลยนะครับกับโมเดลตัวแข่งนะครับ RC16 นะครับจากรายการ MotoGP นะครับของหนุ่ม Paul Espargaro ตัวนี้นะฮะมีมาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดครับใครที่สนใจนะฮะอยากจะรู้นะครับโปรโมชั่นของทาง KTM ที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าจัดหนักไม่แพ้กันนะฮะมาสอบถามได้นะครับหรืออยากจะสัมผัสกับเจ้าด้านหลังผมนี้ครับ มาเลยครับที่บูธของรถจักรยานยนต์นะครับจากทาง Vroom Thailand นั่นเองครับ และนี่คืออีกหนึ่งบูธนะฮะที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับสำหรับชาวมอดนะฮะหรือว่าใครที่ชื่นชอบสกูตเตอร์คลาสสิกจากยุค 80 เนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับ กับบูธนี้ครับ Royal Alloy นั่นเองครับที่ตรงนี้เนี่ยก็มีไฮไลท์สำคัญนะครับอย่างเจ้า Royal Alloy TG 300S นะครับที่ตัวนี้เนี่ยคือสกูตเตอร์คลาสสิกตัวจริงนะฮะที่มีการเพิ่ม CC นะครับเป็น 278 cc ตอนนี้แรงมาก ๆ นะครับแล้วก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะฮะใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงได้ที่บูธของ Royal Alloy เลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งบูธนะครับที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับสำหรับเพื่อน ๆ ที่มีความชื่นชอบนะครับในรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ American Cruiser ครับกับ 2 แบรนด์นะครับ Hanway และ Hyosung ครับที่มีไฮไลท์มาให้ชมกันถึง 3 รุ่นเลยทีเดียวนะครับ เริ่มกันที่ Hanway ครับกับ Hanway Nevada 250 ครับและ Hanway Bebop 250 ที่มีจุดเด่นนะครับเป็นเครื่องยนต์ 250 cc นะครับ V-Twin นั่นเองนะครับและไฮไลท์อีกด้านนึงนะครับของ Hyosung Aquila GV 300S นะครับที่ครั้งนี้เนี่ยนำสีใหม่นะฮะของเจ้า Aquila GV 300S เนี่ยมาโชว์ให้เพื่อนๆนะครับได้จับจองนะฮะแล้วก็เลือกเป็นเจ้าของกันนะครับใครนะครับที่สนใจใน American Cruiser แบบนี้นะฮะสามารถมาดูได้เลยนะครับกับบูธของ Hanway และ Hyosung นั่นเองครับ และสุดท้ายครับที่พลาดไม่ได้จริงๆเลยนะฮะกับค่ายสกูตเตอร์คลาสสิกสุดแนวนะฮะ Scomadi นั่นเองครับซึ่งครั้งนี้นะฮะทาง Scomadi เนี่ยก็มีรถไฮไลท์นะครับมาให้เลือกจับจองนะฮะแล้วก็สัมผัสกันตัวเป็นได้ที่งานเนี่ยถึง 2 รุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะตัวเริ่มต้นอย่าง Scomadi นะครับ Tecnica 125i นะฮะที่มาใน 3 สีสันเลยนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าได้ของแต่งนะฮะจัดเต็มมากๆเจ้า Scomadi TT 200 SSS นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของแต่งหรือว่าโมเดลสวยๆงามๆตัวเป็นอย่างนี้เนี่ยได้ที่บูธของรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์นะครับ Scomadi ได้ภายในงานเลยครับและนี่คืออีกหนึ่งบูธนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยพลาดไม่ได้ครับกับทางยานยนต์ไฟฟ้านะครับจาก HSEM นั่นเองนะฮะที่ไฮไลท์ที่น่าสนใจประจำบูธนี้เนี่ยก็จะเป็นโมเดลสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งมีรูปร่างหน้าตานะฮะน่าจะโดนใจวัยรุ่นมากๆนะครับกับโมเดลเชานั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับยังมีโมเดลอื่นๆนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับอย่าง Mobila S นะครับ Mobila G และรุ่น Wings นั่นเองนะฮะพลาดไม่ได้จริงๆครับกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับสามารถมาชมตัวเป็นๆได้ที่บูธของ HSEM เลยครับ